อ้าวคู่นี้คล้ายกันมาเนี้ย มาเลยมานั่งคู่กันได้คล้ายกันมากเลยเนี่ย ชฎิลสองพี่น้อง อ่าชฎิลสองพี่น้องเนี่ย พอกันเลยชฎิลสองพี่น้องเป็นไง อธิษฐานจิตถอนให้ขาด ถอนภพภูมิให้ขาด ใช้ใช้สติปัญญาใช้กำลังสติปัญญาลำพังสติปัญญาไม่ไม่ไม่ได้ต้องอธิษฐาน ต้องอธิษฐานถอนคืนให้ขาด แล้วก็ ในภพชาติ ภพภูมิ บุญวาสนาบารมีพุทธเจ้าอะไรต่างๆที่จะไปสร้างบารมีอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไปอีกเวียนว่ายตายเกิดอีกเป็นอนันต์มองไม่เห็นเลยอนาคตข้างหน้า ไปไม่รู้องค์ที่เท่าไหร่ยาวเลย ต้องแค่ อธิษฐานเป็นแค่อรหันตสาวกของพระสัมมาโคดมต้องยอมที่ใจจริงๆว่า เป็นแค่สาวกของพระองค์ แล้วก็จบภพชาติลงในปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ ที่สร้างบารมีมาจะไปเป็นพุทธเจ้าอะไรทั้งหมดก็ ต้องยอมที่สละที่ใจแต่ต้องมันต้องใจเราต้องยินยอมพร้อมใจด้วยตัวเองนะ มันมันมันซ่อนอยู่ลึก
อันนี้มองไม่เห็นเลย
ๆอะ
มองไม่เห็น
เพราะว่าเรา คือ เข้าใจหมดเลยเรา ทำอะไรก็เข้าใจรู้เห็นชัดเจนหมดนะ แต่ความเป็นอยู่ในใจของเราลึกเรากลับไป อยู่แบบเหมือนฤาษีในภูเขา คือใจมัน สงบ อย่างเงี้ย คือไม่ว่าท่านจะอยู่ในอิริยาบถใดท่านอยู่ใจของท่านอยู่ในความสงบ แต่ไม่ใช่ว่า ใจนี่เนี่ยมันสิ้นความสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่เป็นกลายเป็นว่า ท่านมีความเป็นอยู่ในขณะท่านเข้าใจหมดแล้ว แต่ท่านไม่ได้เป็นใจที่สิ้น สัตว์บุคคลตัวสิ้นตัวจิตตัวใจ สิ้นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นความรู้ออกมาจากใจว่าเป็นแบบนี้ แต่ของท่านกับวันในชีวิตประจำวันท่านก็ อยู่ในอารมณ์สงบ ใช่ไหม เนี่ยมันคือเดินในทางของฤาษี เดินในทางของฤาษีดาบส ที่ความเป็นมาของท่านน่ะท่านกลับเข้าไปสู่ ภพภูมิเดิม เป็นฤาษีดาบสบำเพ็ญตบะบารมีอยู่ในภูเขาอันนี้การเป็นบำเพ็ญตบะนะ มันเป็นทางที่จะไปต่อเป็นพุทธเจ้านะ เพราะว่า ท่านถ้าเป็นอย่างนี้ท่านจะบรรลุแม้แต่โสดาบันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าบรรลุโสดาบันจะเป็นพุทธเจ้าไม่ได้ มันจะตัดหมดเลยทำในขั้นโสดาบันก็บรรลุไม่ได้ แต่ท่านน่ะเข้าใจหมดแล้วชัดเจนบทธรรมเนี่ยแต่มันจะไม่เป็นนะ ดังนั้นเนี่ยอย่างครูบาศรีวิชัย ที่ท่านหลวงปู่มั่นเนี่ยภูริทัตโตไม่ควรจะใหญ่ไปชวน บอกให้ถอนคืนกรรมฐานเพื่อจะบรรลุอรหันต์ซะเพราะบารมีสร้างมาเต็มแล้ว แต่เนี่ยหลวงปู่มั่นท่านถอนได้แต่หลวงปู่ครูบาศรีวิชัยว่าสายไปเสียแล้ว ท่านเข้าคิวแล้ว เข้าคิวก่อนหลวงปู่มั่นนี่ ท่านเข้าคิวรอข้างหน้านี่แล้ว ท่าน ได้รับพุทธทำนายแล้วถอนไม่ได้ ฉะนั้น แต่ของท่านเนี่ยน่าจะถอนได้ ถอนได้ เพราะว่าถ้าถอนไม่ได้เนี่ย บารมีมันจะแสดงออกมาเอง ก็ถอนไม่ได้เพราะว่า ถ้าท่านถอนไม่ได้มันจะเป็นเหมือนครูบาศรีวิชัยที่ว่า บริวารมากมายมหาศาล สร้างทางขึ้นดอยสุเทพโดยไม่ต้องพึ่งเงินรัฐบาลเลย ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือรัฐบาล สามารถสร้างทางขึ้นดอยสุเทพโดยบารมีทั้งหมดเลย แต่ของท่านเนี่ย มันไม่ได้บำเพ็ญ ไปในทางที่ มีบุญวาสนาบารมีที่มีบริวารมากมายแก่กล้า เพราะนั้นท่านจึง น่าจะ บำเพ็ญ เพื่อตัวเอง ในลักษณะที่เป็นปัจเจก พุทธเจ้า ไม่ได้มีบริมีบริวาร แล้วก็ ทำเป็น บำเพ็ญทุกปัจจุบันขณะเนี่ยใจของท่านกลับไปอยู่ในมันจะถอยคืนกลับไปคือเข้าไปสู่ความสงบในขั้นของสมถะ คือท่านก็ไม่รู้ตัวด้วย มันไหลไปแล้วมันมันรู้สึกว่ามันมีความสงบร่มเย็นขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ไปนั้นอยู่ไปก็ยิ่งมีความสงบร่มเย็นไปเรื่อยๆแต่มันกลายกลายเป็นว่ามันไหลเข้าไปเป็นความสงบในขั้นสมถะกลับไปบำเพ็ญตบะ เป็นฤาษีที่อยู่ในถ้ำเป็นดาบสที่อยู่ในถ้ำ เพราะว่าท่านไม่ได้เดินปัญญาเลย ปัญญาท่านเข้าใจหมดแล้วล่ะมันก็จะเป็นแบบเหมือนครูครูบาศรีวิชัยอ่ะท่านสอนธรรมเก่งเข้าใจธรรมหมดเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมายพูดธรรมชัดเจน แต่ท่านไม่เป็นแม้แต่โสดาบันเพราะว่าเป็นไม่ได้ไม่งั้นท่านจะต้องบรรลุอรหันต์ ก็จะไปเป็นพุทธเจ้าไม่ได้เพราะโสดาบันเกิดอีก ไม่เกินเจ็ดชาติถ้าโสดาบันประเภทที่เป็นเอกเป็นเลิศก็จะแค่ชาติเดียวบรรลุนิพพานแต่ท่านจะเป็นพุทธเจ้าจะไปเป็นโสดาบันได้ไง เพราะโสดาบันมันก็ อาจจะชาติเดียวบรรลุอรหันต์แล้วถ้าบรรลุอรหันต์ไม่ได้ต้องเป็นพุทธเจ้าเท่านั้นไงเพราะ ถึงไม่ได้เข้าใจธรรมถึงขั้นนิพพานน่ะ แต่ ใจอะไม่เป็นธรรมรองรับได้เลยแม้แต่โสดาบัน เพราะว่าท่านจะเป็นพุทธเจ้า นั้น จะขาดได้กรณีเดียวคือถ้ายังไม่ได้รับพุทธอำนาจจากพุทธเจ้าต้องถอน ถอนให้ขาดที่ใจจะใช้สติปัญญาความเข้าใจเพราะว่าความเข้าใจมันถึงที่สุดแล้วมันแต่มันไม่สามารถไปผ่านทะลุไปได้ต้องถอนอย่างเดียว ต้องใช้กำลังของถอนอธิษฐาน เข้าใจไหม
นี่มันต้องต้องถอนสงบขนาดไหนถึงจะถอน
ก็ถอนเรื่อยๆ ถอนเรื่อยๆถอนเรื่อยๆไม่ใช่ครั้งเดียว เราเห็นแล้วท่านมีความเป็นอยู่เนี่ยบำเพ็ญในใจของท่านบำเพ็ญตบะ เหมือนเป็นฤาษีดาบสอยู่ในถ้ำ อยู่ในในในภูเขาลึกด้วยนะ เป็นแบบแบบเดียวเลยแบบเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะอยู่ในในในภูเขาในใต้ภูเขาลึกมาก คือท่านจะสงบ ละเอียดลึกมากเลย แต่ไม่ได้ สามารถที่เป็นใจที่ รู้แจ้งว่าอันนี้เป็นสังขารอันนี้เป็นใจที่สิ้นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย จะต้องถอนนะ เออต้องถอนถอนให้ขาด อืมเพราะว่า เราตัดใจเลยเป็นแค่ อรหันตสาวก ไอ้ที่เราที่ฐานว่าเป็นพุทธเจ้าหรือปัจเจกพุทธเจ้า หรือบำเพ็ญบารมีเพื่อไปเป็นอะไรขอถอนคืนหมด ขอถอนคืนให้หมด เนี่ยที่บอกว่าเราเรียกมาคู่แฝดพี่น้องไม่ผิดเลย เราบอกจะเรียกมาชฎิลสองพี่น้อง ไม่ผิดเลยได้เรียกมาเนี่ย โอ้ยชฎิลสองพี่น้องเรียกมาไม่ผิดเลยเนี่ยไม่ผิดคู่เลยเนี่ย พอกันเลยก็เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันเลยพูดอีกคนเหมือนอีกคนเลยไม่ต้องทำไม่ต้องพูดต่อเลยอีกคนเนี่ย คือเรียกชฎิลสองพี่น้องมาดิ เหมือนเลยไม่มีผิดเลย เนี่ย ใช้กำลังสติปัญญา ฮึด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 แป๊บเดียว พอ ฮึดฮึดฮึดแป๊บเดียวหมดแรง กลับไปอยู่ความเฉย สงบฮึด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 ใช้กำลังพิจารณาเพื่อสติปัญญาเพื่อความสิ้นความเป็นตัวตน แป๊บเดียวหมดแรง <laughs> อยู่กับสบายสงบ จริงป่ะ เห็นไหมโอ้เหมือนกันเดะเลยพี่กับน้องนี่ <laughs> เออ ว่าเป็นพี่กับน้องกันแท้ๆเลยแบบเนี้ย มันไหลตกไปขึ้นเขาไหลสุดท้ายแล้วก็เป็นไปจมนอนเนื่องอยู่ใต้ภูเขา ขึ้นไปหน่อยนึงจะใช้สติปัญญาพิจารณา เพื่อให้สิ้นความเป็นตัวตนแป๊บเดียวอะไหลลงไปนอนเนื่องอยู่ใต้ภูเขาไปอยู่สงบซะแล้วไปอยู่สงบใต้ภูเขาไปเป็น <laughs> ฤาษีชีไพรไปเป็นตบะ มาเป็นตบะฤาษีชีไพรซะแล้ว โอ้ยเป็นชฎิลสองพี่น้องจริงไหมเนี่ย แต่ชฎิลสองพี่น้องยอมยอมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนะเนี่ยยอมพระสมณโคดม สามพี่น้องอ่ะ ก็บรรลุอรหันต์ได้นะ เอ้ย ไม่ไม่เชื่อสอนง่ายนะสอนยากกับตายชฎิลเนี่ยพุทธเจ้าเอาซะอยู่เหมือนกันอุเลอุเวละกัสสปะอุรุเวละกัสสปะ นทีกัสสปะขยากัสสปะชฎิลสามพี่น้องบำเพ็ญแบบเดียวกันอย่างนี้แหละ แต่พุทธเจ้า ยอมตนเป็น อรหันตสาวกของพุทธเจ้าก็บรรลุอรหันต์ได้ มันอยู่ที่ใจเลยท่านสองคนเนี่ย ดีใจ ต้องขาดขาดที่ใจถอนให้ขาดที่ใจนะ มีอะไรไหม อ๋ออาจารย์ให้ขาดไปทั้งคู่แหละ
หลวงตาครับแล้ว อย่างอย่าง งานที่เราเราเคยเคยทำเรื่องการเผยแพร่ธรรมเนี่ยครับ มันเกี่ยวเนื่องกับการสร้างบารมีด้วยไหมครับ
ไม่เกี่ยวหรอกก็เราเนี่ยไอ้พวกลูกศิษย์เราก็ช่วยกันเผยแพร่แทบตายเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเจ้าเผยแพร่ธรรมแล้วปรารถนาอะไรเอาแต่เผยแพร่ธรรมในในในนาม เป็นทาสพุทธเจ้า เหมือนท่านพุทธทาสธรรมทาสสังฆทาส เราเป็นทาสของพระองค์คือ เราเผยแพร่ธรรมในนามของ เป็นกองทัพธรรมของพระองค์ เป็นกองทัพธรรมหนึ่งในหนึ่งหน่วยเราคือเราเป็นทหารคนหนึ่ง ในกองทัพธรรมของพระสมณะพุทธเจ้าองค์สมณะโคดม เราไม่ได้เผยแพร่ธรรมในนามที่ว่า เราอ่ะ จะไปเป็นพระพุทธเจ้าเป็นตั้งผู้ตั้งศาสนา เราเนี่ยเป็นแค่ทหาร หน่วยหนึ่ง ช่วยเผยแพร่ธรรมกองทัพธรรมพุทธเจ้าที่เป็น ธรรมะพุทธเจ้าในศาสนานี้ในสมณะโคดมศาสนานี้เราจะไม่ข้ามศาสนา ไม่ข้ามไปพุทธเจ้าองค์ต่อไปเราไปเผยแพร่ธรรมพุทธเจ้าองค์นี้ แต่คือพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็คือธรรมเดียวกันเนี่ยแต่เราจะอยู่ในกองทัพธรรมของพระองค์องค์นี้ เราเป็นสัง เป็นสังฆทาส หรือเรียกว่าเป็นพุทธะน้อยหรือเรียกว่าอนุพุทธะ ของพระพุทธเจ้าส่วนพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า เป็นแม่ทัพใหญ่ เป็นบรมครูพ่อแม่ครูอาจารย์ เราเป็นแค่ อนุพุทธะ เป็นผู้ตรัสรู้ตาม แล้วก็ ช่วยงานของพระพุทธเจ้านะ เราเป็นแค่ผู้ช่วยงานของพระพุทธเจ้า มันอยู่ที่ว่า ท่านจะเผยแพร่ตั้งตน เผยแพร่ตั้งตนเป็นศาสนา ต่อไปข้างหน้า ท่านก็เผยแพร่ได้จากความจำ ตัวตัวเองอ่ะ จะคิดตัวเองจะตั้งศาสนาในอนาคตข้างหน้าจะไปเป็นพุทธเจ้ามันอยู่ที่ใจเลย ว่าตัวเองอ่ะเผยแพร่ธรรมจากความจำ ไม่ได้เผยแพร่ออกจากใจ แท้ทำแท้ ที่เป็นนิพพานธาตุ แต่เผยแพร่ไปจากความจำ เพราะว่าคิดจะตั้งศาสนาข้างหน้าโสดาบันก็ไม่ไม่ได้ไม่เป็น แต่เราก็เราก็เผยแพร่ธรรม ธรรมพุทธเจ้ามาเผยแพร่แต่เป็นเผยแพร่จากความจำเพราะว่าไม่ได้ออกมาจากใจที่เป็นธาตุ ที่เป็นนิพพานธาตุ แต่ก็เผยแพร่ได้นั่นนะก็คือว่าเผยแพร่จากความจำ แต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นใจไม่ได้เป็นจริงหรอกโสดาบันไม่ได้เป็นจริงเพราะว่า เราเนี่ยถูกปิดกั้นโดยแรงอธิษฐานไปแล้วคือไม่สามารถเป็นโสดาบันได้เราก็สอนไปได้สอนธรรมไปเหมือนกับว่าครูบาศรีวิชัยอ่ะ ท่านรู้ว่าท่านจะไปเป็นพุทธเจ้าท่านก็สอนธรรมไป ที่แนะทำไปตามที่ที่ท่านทำได้ ตามที่ท่านเข้าใจแต่ท่านก็ไม่ได้ลงลึก เพราะว่าใจของท่านยังไม่เป็นธรรม มันอยู่ที่เราอะใจของเราว่า เราจะเผยแพร่ ไปในเป็นเพียงแค่ แบบครูบาศรีวิชัยจะไปตั้งศาสนาเอง หรือเราจะเผยแพร่ธรรม ที่เป็นสาวกอะ มันอยู่ที่ใจ ยังตัดสินใจไม่ได้ เออตัดสินใจไม่ได้ก็ ไปไปตัดสินใจเอาเอง เพราะว่าตัดสินใจไม่ได้จะไปตั้งศาสนาเอง หรือว่า จะเผยแพร่ ในนามของ สาวก มันต่างกันนะ เผยแพร่จากความจำกับเผยแพร่จากความจริง โดยที่เราเผยแพร่ใจเราก็รู้ว่าเราเนี่ย จะไม่จบลงในศาสนานี้ มันอยู่ที่ว่าเราจะจบลงแค่ศาสนานี้และเป็นแค่ อนุพุทธะ ของพระสมณโคดมในองค์ปัจจุบัน มันอยู่ที่ใจของท่านแล้ว แต่เราก็ โอ้ โหเราจะไปตั้งศาสนาเองนี่มันไม่รู้องค์ที่เท่าไหร่อะมัน ไปเข้าคิวนะ คือไม่รู้เข้าคิวองค์ที่เท่าไหร่ยังไม่ปรากฏคิวเลย เป็นอีกไม่รู้กี่ กี่อสงไขยกี่กับ ยาวมหาศาลเลยคือ อันนั้นน่ะก็มันอยู่ที่ ความปรารถนาของแต่ละคนเราก็ห้ามไม่ได้เนี่ย ไม่ลงแก่ใจเอาไปพิจารณาเอา
ก็อย่างเวลาฟังหลวงตามันก็ ก็พยายามก็รู้ว่าว่าภายในวัฏฏะมันก็ก็ ก็ยาวนานมากก็พยายาม ก็เห็นภัยก็ไม่อยากที่จะไปต่อครับหลวงตาแต่
แต่ฮึดแป๊บเดียวท่านก็เลิก
ก็อย่างเวลาฟังหลวงตามันก็ ก็พยายามก็รู้ว่าว่าภายในวัฏฏะมันก็ก็ ก็ยาวนานมากก็พยายาม ก็เห็นภัยก็ไม่อยากที่จะไปต่อครับหลวงตาแต่
ไปสร้างบารมี ลึกๆจะกลับอีกมันก็ตีกลับไม่ขาดนะ ลึกๆมีความรู้สึกเราจะกลับไปสร้างบารมีได้ลึกๆเราจะกลับไปสร้างบารมีได้อย่างนี้มันไม่ขาดนะสิฟังธรรมเรามันก็แค่ผิวเผิน แต่มันจะไปสร้างกลับไปลึกๆมีความรู้สึกว่าเราจะกลับไปเป็นพุทธเจ้าได้จะสร้างบารมีเป็นพุทธเจ้าได้โอ้โหจะไปตั้งศาสนาเองเนี่ยมัน สุดๆแล้ว การที่จะไปเป็นพุทธเจ้าตั้งศาสนาเองนี่ไม่รู้ มันจะนานขนาดไหนเลยนะ
คือเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ได้ ได้มีโอกาสในการ สอนบรรยายอะครับหลวงตาแล้วก็ แต่ก่อนเราก็ไม่ได้คิดว่าเราบรรยายเพื่อเพื่อตัวเราเองแต่ก็พยายามมาทำเพื่อเพื่องานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้มีโอกาส แต่พอทำไปทำมามันก็คือเราก็เห็นจากจากที่เราได้ได้ ถ่ายทอดออกไปก็มีมี
มันถ่ายทอดจากความจำ ของท่านไม่ได้ถ่ายทอดจากความจริง มันต่างกัน ถ่ายทอดจากความจำกับถ่ายทอดจากใจที่เป็นจริง มันต่างกันคือมันถ่ายทอดจากใจที่เป็นจริงมันพูดออกมาจากใจเลยแต่ของท่านจำได้ จำคำสอนได้ เราก็เห็นแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาโทรมาหาถามโทรโทรมาหา อาจารย์ทีอยู่หรือเปล่าครับ อาจารย์ทีอยู่เปล่าคะ มันก็จะมีความภาคภูมิใจเราก็อยากจะเป็นอาจารย์อยากจะเผยแพร่เป็นอาจารย์ใหญ่ ก็เข้าใจอยู่เราก็เข้าใจอยู่เราก็พยายามเตือนบอกบอกอยู่ แต่มันก็อยู่ที่ว่า อยู่ที่ใจของเราเอง ถ้าเราตั้งปรารถนาอย่างนั้นน่ะมันก็จะเป็นแค่ มันจำได้ผิวเผย โสดาบันก็ยังไม่เป็นเลย แต่จำได้สอนคนได้แต่สอนจากความจำแต่มันจะทุกข์มากนะ ทุกข์ไปเรื่อยๆทุกข์บีบคั้นไปเรื่อยๆก็ไม่รู้อสงไขยไหน เพราะว่า โอ้โห พระองค์พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้แต่ละองค์เนี่ยรอคิวกัน ยาวเหยียดเลย สิบองค์ข้างหน้า พระพุทธเจ้าทำนายไปแล้วว่า จะเป็นใครบ้างที่มาสิบองค์ข้างหน้าวันนั้นเรายังไม่ได้รับทุตตำนายในสิบองค์ข้างหน้านั้นเลย โอ้โหแค่สิบองค์นี่ก็ องค์ที่สิบก็อีกยาวไกลไม่รู้เลยเท่าไหร่อ่ะ แล้วสิบองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าทำนายไปแล้วว่าจะเป็นใครอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าการการที่เรายังถอนไม่ขาดมันเป็นปัจจัยทำให้เราฟังธรรมไม่ไม่ไม่ถึงใจ
เออก็ใช่ ไม่จะถึงใจยังไงนะ ปรารถนาขวางไว้อย่างเงี้ยจะไม่ถึงทำมันจะถึงใจได้ยังไง แล้วคุณคิดดูดิพุทธเจ้าอีกอนาคตหน้าอีกสิบองค์พุทธเจ้าทำนายแล้วอะ แล้วเราไม่ได้อยู่ในหนึ่งในหนึ่งในสิบพุทธเจ้าที่ถูกทำนายนั้นเลย โอ้โห ไม่รู้ต่อคิวถัดจากองค์ที่สิบไปอีกเท่าไหร่แล้วคิดดูที่เป็นองค์ที่เท่าไหร่อะ แล้วเราไม่มีทางเลย อีกกี่อสงไขยกี่มหากัปอะแล้วเราถึงจะฟังธรรมก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกไม่รู้เท่าไหร่ ไปตกนรกซะอีกก็ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ได้ว่าเกิดเป็นคนทุกชาติไปนะไม่ใช่หรอก จะวนเวียนไปเพราะโสดาบันไม่ได้ยังไม่รับรอง ยังไม่รับรองว่าไม่ตกอบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโสดาบันไม่ได้ไม่รับรองตกว่าจะไม่ตกอบายเพราะว่าโสดาบันไม่ได้ถ้าโสดาบันเป็นอรหันต์จะเป็นอรหันต์ นี่โสดาบันไม่ได้เพราะว่าเรายืนพื้นจะไปตั้งศาสนาพุทธเจ้าโอ้โห ถ้าโสดาบันไม่ได้มีสิทธิ์ตกนรกได้หมดแหละ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกายสัตว์สัตว์นรกไปอีกยาวนานเพราะว่า เราจะไม่ได้อยู่ที่องค์ไม่ได้ว่าคิวข้างหน้านี่ โอ้โหสิบองค์พระเจ้าตัดไปแล้วเนี่ย ขนาดหลวงปู่มั่นเนี่ย เรียนโตแม่ครูอาจารย์ใหญ่ท่านรู้คิวของท่าน ว่าท่านจะเป็นพุทธเจ้าองค์ที่สิบสี่ ท่านเนี่ย รู้บัตรคิวแล้วด้วยนะ เรายังไม่ได้บัตรคิวเลย คิดดูสิเหมือนกับ หลวงปู่มั่นวิเรโตเนี่ย เหมือนกับจะไปธนาคารแล้วไปจับบัตรคิวได้แล้ว คิวที่สิบสี่ ก็ต่อคิวก็ไปเรื่อยขยับก็ไปขยับก็ไปขยับไปแต่โอ้โห ยาวนานเหลือเกินอีกกว่าจะถึงคิวที่สิบสี่นี่สละคิวเลยให้คนอื่นไปเลย แล้วก็บรรลุนิพพานไปเลย นี่ท่านยังไม่ได้บัตรคิวเลย <laughs> ยังไม่ได้บัตรคิวเลยโอ้โหมันจะเท่าไหร่เลยไม่ได้บัตรคิวเนี่ย มันจะไปอีก นานนะ แต่เราก็ เออถ้าท่านตั้งใจแน่ๆเราก็ห้ามไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ว่าใครจะไปห้ามได้บาปกรรม ความเจตนาดีตั้งใจดีก็เอาก็อนุโมทนาสาธุ แต่ก็เอออยู่ที่ท่านละโอ้โหใครจะไปห้ามได้คนจะไปเป็นพุทธเจ้า ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้อันเนี้ยอยู่ที่ใจเลยละ อยู่ที่ใจของเจ้าแล้วเราไม่ได้ห้ามหรอกอันนี้เดี๋ยวเป็นบาปกรรม ว่าคนจะเป็นพุทธเจ้าห้ามไม่ได้ไง
ไม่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 ไปต่อเลยครับ
อยู่ที่ใจเอาไปถอนให้ขาด ถ้าจะถอนก็ถอนให้ขาด จะไปต่อก็คิดเอาเองก็แล้วไป ตั้งหลักให้ดี เอาสามทุ่มแล้วเนาะเอาเอวัง